ไทยนิยมครามสวยนะคะ ตอนนี้อยู่ไทยนิยมครามสวย เรามาทำอะไร ตอนนี้เรามาทำอะไรกัน มาทำอะไรเนาะตอนนี้หัว นี่นะคะกระเป๋านะคะ ใครอยากสั่งก็สั่งได้นะคะในกระเป๋า ไม่รู้แม่ขายไปเท่าไหร่เนาะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงกระเป๋าเลยนะคะ กระเป๋าทั้ง
เป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างเลยนะคะ
เสียละ
แม่ใบเท่าไหร่นะแม่เนี่ย
ไปละ700
ใบละ700นะคะ นี่นะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ
ค่ะ
สวัสดีแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะกำลังถ่ายอยู่นะคะ
ร้อนร้อน
อยู่ร้านแม่สวยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้โซนกระเป๋านะคะ โซนกระเป๋าทั้งหมดเลยนะคะ แม่ ใครอยากได้ใบไหนก็บอกได้นะคะ อยากได้ใบไหนก็บอกมาในไลน์ก็ได้นะคะ
<laughs>
นี่
เป็นไงบ้าง โอเคช็อกโกแลตไหม
ตรงนี้ก็
คือน้องเขา
จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้า
ล้าง เราไม่ได้มัน
อันนี้ก็จะเป็น
วันหนึ่งมันไม่ได้ประมาณ
เสื้อนะคะ
5 นาที
เสื้อตัวนี้นะคะก็
แม่ต้องเพิ่มคลิป
ซื้อจาก
นี่แม่
แม่สวยให้ไปจากที่นี่นะคะ นี่นะคะเสื้อตัวนี้นะคะ
ฮะ
แม่ก็ให้ไปนะคะ
สองคลิปเลย
เราข้างนอกเราคลิปนี้ประมาณ2.5
นี่
2.5ก็อีกเดือนเดียว ไม่เจอได้มันก็เจอได้
นี่นะคะ
คือภาพ
นี่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันหมดแล้ว มันหมดแล้วนะคะ
ไม่เข้าไปสั่งได้เหรอ
แม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้เสื้อแบบแผนกผู้ชายนะคะ ของผู้ชายนะคะ แบบใส่ออกงานได้ งานแต่งงานอะไรก็ได้ได้หมดนะคะ งานประชุมงานอะไรได้หมด มีทุกแบบนะคะ
3 นาที
นี่นะคะ
แม่ ยังแม่เหรอ
นี่นะคะลายสวยมากนะคะ
เดี๋ยวจะหัดทำอยู่ลูก
เสือทำไว้แล้วนะอีก3 นาทีหนัง
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เหมือนกับลุงที่เคยใส่นะคะ
รอบเปิดตัว
นี่นะคะ เหมือนลุงใส่ นี่นะคะ
แต่คนเห็นแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่จ่ายใช่ไหม
ครับ 2 นาที
ใครอยากได้กระโปรงก็นี่นะคะ
เดี๋ยวพอครบ 2 นาทีปุ๊บมันก็จะทุกคนจะต้องผ่านโฆษณาเข้ามาอันนี้เราคือบังคับเลยว่าต้อง
สวยๆทั้งนั้นนะคะ แม่สวยจังเลยแม่ยืนเข้าเฟรมหน่อยสิแม่สวยมากเลยเห็นไหมคะ
อ๋อ
นี่นะคะ สวยใครอยากใส่เหมือนแม่ก็สั่งได้นะคะสั่งซื้อบอกเบอร์โทรเลยแม่
เบอร์โทรบอกเบอร์โทรด้วย
บอกเบอร์โทรค่ะ แม่บอกเบอร์โทรแม่
อ๋อ081ค่ะ3804338นะคะแม่สวยสกลนครนะคะ
อ๋อ
อ๋อชื่ออะไรเดี๋ยวไปนั้นก่อน
นี่นะคะ อยู่ร้านแม่สวยนะคะ
เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้ก็จะเป็นชุดแสกนะคะ เสื้อที่ใส่อยู่กับร้านแม่สวยนะคะ แม่สวยให้นะคะ ไม่ได้ซื้อนะแม่เขาให้เอง วันนี้เราก็มาอีกหนึ่งวันนะคะ ราวนี้นะคะ จะเป็นชุดนะคะ เป็นกระโปรงกับเสื้อนะคะ นี่นะคะ แผนกตรงนี้นะคะ จะเป็นกางเกงนะคะ กางเกงกับกระโปรงนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นกางเกงแทบ จะเป็นกางเกงทั้งหมดเลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นกางเกงนะคะ นี่สวยงามมาก นี่นะคะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าสวยงามมากนะคะนี่ กระเป๋าสวย อันนี้ลายตะขอ อันนี้ลายตะขอนะคะ
เจอแล้วมันจะทีนี้395เอาไม้ตาลอยู่ในสองชิ้น
โอ้ยชุดนี้มาใหม่เหรอคะ ว้าว นี่นะคะ อันนี้ลายตะขอนะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะ ลายตะขอนะคะเนี่ยนี่นะ แขนตุ๊กตา แขนยก แล้วติดกันนะคะ เป็นชิ้นนะคะนี่ ลายตะขอ สวยงามมาก อันนี้เป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้น อันนี้ผ้าเป็นผืนที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ สั่งได้นะคะนี่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ผ้าเป็นชิ้นจะเยอะมากนะคะ หน้าร้านจะสวยมากเลยนะคะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้นนกน้อยเรียกทรัพย์นะคะ หน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้ ชุดก็จะสวย สวยทุกชุด นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงทั้งหมดเลย แล้วมีหมวก อันนี้กางเกงจะสวยมากเลย อันนี้กางเกงนะคะ มีปีก มีปีกทุกตัวนะคะ อันนี้คือกางเกง ตัวนี้เป็นกางเกง ร้านแม่สวยสกลนครนะคะ ไทยนิยมครามสวยสกลนคร ไทยนิยมครามสวยนะคะ ไทยนิยมครามสวย นี่นะคะป้ายชื่อร้าน ร้านใหญ่มากนะคะ ร้านใหญ่มากๆเลย ร้านใหญ่แบบ3ห้องนะคะ3ห้อง คูหาเดียวแต่3ห้องนะคะ ร้านจะใหญ่มากแล้วก็ลึกด้วยนะคะ ความลึก2ห้องแต่หน้ากว้าง3ห้องนะคะ ท้ายข้างหลังอีก ร้านจะใหญ่มาก สะอาดสะอ้านนะคะ ผ้าก็สวย ใครอยากได้อะไรก็สั่งได้นะคะ